คอนเซปต์ WACOAL เนี่ยนะเราก็หลังจากเราเข้าไป brief งานกับทางดีไซเนอร์ของทีม WACOAL นะครับคือทางเขาเนี่ยก็มีคอนเซปต์อยู่แล้ว ทาง WACOAL ก็คิดคอนเซปต์มาว่าธีมอันเนี้ยเป็นปาร์ตี้นะครับภายใต้แบรนด์ของ WACOAL ที่เป็น Collection Diamond แล้วเราก็มาต่อเนื่องหรือเราขยายความต่อ เราก็ไม่อยากคิดว่าอยากทำให้ปาร์ตี้เนี่ยมันเหมือนทุกครั้งไปที่ถือแก้วแชมเปญถือแก้วไวน์แล้วอยู่ในดิสโกเทคอะไรเงี้ยเราก็เลยมาคิดต่อเนื่องว่าเราอยากให้ปาร์ตี้อันนี้มันดูเป็นเรื่องของความ glamorous ความสง่านะครับมีความ classy in trend แล้วก็ให้มันมีแฟนตาซีเอาส่วนพวกนี้มาผสมกัน เราอยากจะให้มันดูแตกต่าง กันออกไปจากที่เดิมๆนะครับเราก็ไปคิดโจทย์ต่อเนื่องอันนี้มานะครับโดยเราเอาสื่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง color key อาทิเช่นขาวดำและเงินเนี่ยมาผสมกับชุดเสื้อผ้าของ WACOAL นะครับ
ทำ styling แล้วก็เป็น choreograph ด้วยนะครับ ในการท่า pose composition และจัดเซตนะครับ
There are those days you just wanna fall.
Deep down under the earth, hiding from all. Waiting for the eclipse.
คือคอนเซปต์วันนี้จริงๆ ตัว set design เสร็จไทยได้มาจากหนังเรื่อง Space Odyssey นะฮะของStanley Kubrick นะฮะมาเป็น set design inspire ของวันนี้นะครับคอนเซปต์ที่เขาต้องการคืออยากให้ ชุดชั้นในมันดู glam ขึ้นนะฮะเพราะเขามีติดคริสตัล Swarovski ครับ
Can't you see what I'm doing?
คือนางแบบเนี่ยเห็นได้ชัดคนหนึงจะมีเป็นผมบลอนด์ออกบลอนด์เหลืองนะฮะและอีกคนหนึงจะเป็นผมเข้ม เพราะฉะนั้นสองคนนี้จะมีความเป็นลาติโนกับเป็น Caucasian ซึ่งเป็น European ต่างกันนิดนึง แต่ก็ทำงานได้ smooth ครับ
ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ก็ประมาณ 11 ชุด 11 รูปนะครับ สื่ออันเนี้ยของ Wacoal เนี่ยก็อาจจะไปใช้เป็น fashion set ที่จะลงไปตามนิตยสารต่างๆ แล้วก็มีบิลบอร์ดมีอะไรอย่างเงี้ยนางแบบ 2 คนนะครับ โดยความยากของมันเนี่ยคือคอลเลกชันนี้มันจะมีสีที่แตกต่างกันอาทิเช่น สีของชุดเป็นสี ดำสีเงิน สีแดงอะไรเงี้ย แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีพาสเทลอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เราจะต้องมาผสมเรื่อง art อันนี้ให้ดูกลมกลืนกันด้วย
WACOAL DIAMOND ผู้หญิงสวยที่สุดจากข้างใน